เอาไปเอากินหมด
คือมิดอิ่มซิม
ไม่ได้มา มาบ้านหน่อย นี่เสาอยู่แค่ วันไปยังไม่สาวเจีย ที่หน่อยที่ไหนกันมา
ตัวใหญ่คือยังแล่นลุดๆอยู่งั้นหายไปหมด
ที่ไหนอยู่รุมพุ่นมันขึ้นมาเลย อาหารเมื่ออาหารจมเมื่ออาหารฟู
โอ้ มันกินตัวจม โอ้ย มันสิได้เห็นปลาใหญ่เห็นแต่ปลาน้อย
แต่ที่หน่อยเดียวนี่ คือเสาขึ้นเป็นมือเป็นมือ
ปลาอยู่นาก็ขอนน่ะ พ่อจนได้ไปเอาปลาขอนน่ะ
วันนี้กันหนึ่งไม่ใช่เอาอะไรมาเสา อย่าง
น้ำหมด
เดี๋ยวพวกเป็นเงาะเอาเอาไปเลยเงาะขึ้นมา เห็นปลาไหลท้องบ่เห็นเลย
เอ้า มันปนกันมากับปลานิลบ่
พอแล้วเอามาปล่อยต่างหากมีนกเอามาให้กินบ่กินแล้วมาปล่อย ตายตัวหนึ่ง เป็นตายปูกินอาหารนี่ละอาหาร แทงหลายปวด เครื่องสอบใจเวิร์ดเลย
<laughs> เครื่องสอง
ลำห้วยตายหลายตัวตัวปนินก็ตาย
ยึงอาหารอืด
อาหารเก่าอาหารเปียกอยากใส่นะมีใส่น้ำแต่พวกนี้ก็ไปตายแล้วก็ไม่ใส่หลายใส่หลายปวด หลายปวดน้ำน้อยบาด ตัวน้ำมันนอน
อืม
กินน้ำทองไข่ตัว ตอนไปใส่ฟ้าหลังอยู่ สอด